สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในร้อยแปดอาชีพแก้จนพัฒนาคนทุกช่วงวัยในศุกร์ปันสุขค่ะ ดิฉันนางสาววดีเพ็ชระค่ะ นักจัดการงานทั่วไปนะคะ วันนี้จะมานำเสนอน้ำพริกปลาทูกรอบค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อปลาทูนึ่งนะคะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ วิธีการเลือกเนื้อปลาทูนะคะ ก็คือปลาทูหน้างอคอหักนะคะนะคะปลาทูเราจะกดไม่ให้เนื้อมันนิ่มนะคะ ต้องใช้เนื้อแข็งๆนะคะ แกะออกนะคะ ต่อไปอันดับที่สองเป็นหอมซอยนะคะ หอมซอยนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะอ่าลืมบอกไปเนื้อปลาทูนี้ใช้สองร้อยกรัมนะคะ ต่อมากระเทียมนะคะ กระเทียมใช้เป็นกระเทียมกลีบเล็กนะคะ ไม่ใช่กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ เพราะจะทำให้ในการทำน้ำพริกเนี่ยนะคะ ไม่หอมกระเทียมนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ต่อไป พริก แห้งนะคะยี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็มาดูเครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะ ซึ่งเราละลายไว้แล้วนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดหั่นนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชหนึ่งขวดนะคะ เพื่อสำหรับในการทอดนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนวิธีในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตั้งกระทะนะคะ น้ำมันใช้ปริมาณขวดหนึ่งเลยนะคะ เทไปเลยนะคะ เพราะเราจะต้องทอดหลายอย่างนะคะ เราก็ปล่อยให้น้ำมันร้อนสักพักนะคะ แล้วทีนี้เรามาตำนะคะ มาตำกระเทียมค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ กระเทียมที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตำใส่ครกนะคะ ตำพอละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่นะคะตำเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจียวนะคะ เจียวในกระทะที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กระเทียมที่เราโขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเจียวนะคะ ใส่ในกระทะนะคะ เราเวลานี้เราต้องคนตลอดนะคะ ค่อยๆเจียวนะคะ ถ้าไฟแรงก็เบาไฟลงหน่อยนะคะ ให้สีออกแค่นี้พอนะคะ เพราะว่าความร้อนมันจะอยู่ข้างในนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการเจียวหอมนะคะ เราค่อยๆเทหอมลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ ตามด้วยพริกทอดนะคะ พริกทอดนะคะ เราทอดพอเหลืองนะคะ แล้วหลังจากนั้นพักน้ำมันไว้นะคะ แล้วก็เอาไปโขลกให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องโขลกหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตกแต่งหน้าอีกทีด้วยนะคะ แบ่งคนคนละครึ่งนะคะ ทอดทอดเสร็จทีนี้ก็คือจะเป็นนางเอกแล้วนะคะ ทอดปลาทูนะคะ ค่อยๆทอดหรือใส่ไปหมดทีเดียวก็ได้ค่ะ ปลาทูทอด ทอดให้เหลืองนะคะ ให้เหลืองกรอบเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมั่นคนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ติดกระทะนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการทอดใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเราจะทอดแป๊บเดียวนะคะ ทอดให้พอกรอบ เพราะว่ามันกรอบง่ายมาก นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นนะคะที่เราทอดทอดเตรียมไว้เครื่องไว้หมดเรียบร้อยนะคะ เราจะมาตำพริกนะคะ ตำพริกแห้งนะคะ เพื่อที่จะเป็นส่วนผสมนะคะ พริกนี่เราไม่ต้องใช้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตกแต่งหน้าอีกนะคะ ใช้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ตำเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำนะคะน้ำมะขามเปียกนะคะ สองจำนวนสองช้อนนะคะ ใส่ในกระทะเลยนะคะ แล้วก็นำพริกที่เราตำไว้นะคะ เข้าไปผัดนะคะ ถ้ามันแห้งนะคะ ใส่น้ำสุกต้มสุกไปหน่อยนะคะ ใส่น้ำต้มสุกไปนะคะ สักสองช้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็ผัดเครื่องให้เข้ากันนะคะ ใส่กระเทียมที่เราเจียวนะคะ ไปลงไปผัดเลยนะคะ หอมเจียวค่ะ แล้วก็ปลาทูนะคะที่เรา ทอดกรอบไว้นำไปคลุกนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่พริก ที่เรา คั่วไว้นะคะตกแต่งหน้านะคะแล้วก็ใบมะกรูด ที่เราได้เจียวไว้นะคะ ผัดจนแห้งนะคะจนเครื่องเข้ากัน แค่นี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราได้ผัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำใส่ถ้วยนะคะส่วนใครจะทำขายนะก็ทำขายในใส่กระปุกนี้นะคะขนาดละยี่สิบห้าบาทนะคะ สามารถเก็บได้ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ จิ้มกับข้าวเหนียวอะไรก็อร่อยนะคะ นะคะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ได้ร่วมรับฟังรับชมนะคะในการทำนะคะน้ำพริกปลาทูกรอบนะคะวันนี้นะคะในในรายการร้อยแปดอาชีพศุกร์ปันสุขนะคะวันนี้ดิฉันวดีเพชรรัตน์ขอขอบคุณค่ะ